ด้วยเกียรติของครูแห่งเมืองโคราชา แผ่นดินแม่ย่าที่กว้างไกลใหญ่โต ได้รับมอบหมายให้ดูแลลูกหลานยาโม ให้เขาเติบโต ให้เขาปราดเปรื่องเป็นพลเมืองที่ดีของไทย เส้นรักษาภาระที่ต้องทำให้เสร็จ มาตรฐานโอเน็ตที่ต้องทำ
รอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชน
ด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชน
ประจำวันพุธที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ซึ่งในวันนี้นะครับกระผมนายสุภโชคมูลวงศ์
และดิฉันนางสาวณัฐพรรุ่งลือค่ะ
นักเรียนจากโรงเรียนบ้านบางไทรนะครับพิธีกรดำเนินรายการที่จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับบรรยากาศภายในพิธีการมอบเหรียญการแข่งขันศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หอประชุมเขาใหญ่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ครับ
ขอเชิญรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
ในขณะที่วัดอุณหภูมิไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ เจ้าหน้าที่จะให้ไปนั่งพักจุดนั่งพักรอสำหรับผู้มีอุณหภูมิสูง เพื่อรอจนกว่าอุณหภูมิของท่านลดลงนะคะ และจะทำการวัดอีกครั้ง ก่อนที่จะเข้าในบริเวณงานค่ะ
รวมถึงเมื่อเข้ามานั่งในหอประชุม นักเรียนทุกท่าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็คือสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็นั่งเว้นระยะห่าง
ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ได้จัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามสอบของกลุ่มโรงเรียนจำนวน สิบสี่ สนาม มีนักเรียนผ่านเกณฑ์การทดสอบได้รับเหรียญรางวัลจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คน และแจ้งความจำนงจะเข้ารับเหรียญรางวัลในครั้งนี้จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหก คน แจ้งความจำนงไม่มาเข้ารับเหรียญรางวัลจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน และเพื่อเป็นการให้ขวัญกำลังใจและร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียน ที่สามารถทำการสอบแข่งขันจนได้เหรียญรางวัล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จึงได้จัดพิธีมอบเหรียญรางวัล เพื่อยกย่องความสามารถของนักเรียน และร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียน คณะครูผู้บริหารโรงเรียน และโรงเรียนให้มีขวัญกำลังใจในการยกระดับ การจัดการศึกษาของนักเรียนให้สูงยิ่งขึ้นไป
ขอกราบเรียนเชิญท่านดำเนินเพียรค้านะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่นะครับได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดพิธีการมอบรางวัลนะครับกราบเรียนเชิญครับ
ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการกลุ่ม พี่น้องบุคลากร คณะครู นครราชสีมาเขตสี่ คณะทำงานทุกท่าน นักเรียนที่รักทุกคนครับ วันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญของนครราชสีมาเขตสี่ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติเป็นประธานในการมอบเหรียญรางวัลนักเรียนที่เข้าแข่งขันรายการ ศักยภาพสู่ความเป็นเลิศของนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บรรยากาศในวันนี้เป็นบรรยากาศของความร่วมมือของทุกฝ่าย ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา สาธารณสุขอำเภอสีคิ้วที่ท่านได้กรุณาจัดบุคลากรมาดูแลเรื่องของการป้องกันเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเรานั้นจะให้ความร่วมมือและก็ถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดท่านครับ ภารกิจวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญที่จะเป็นกิจกรรมที่ภาคภูมิใจของนครราชสีมาเขตสี่ ยังมีความคาดหวังว่าในอนาคตผมมั่นใจได้เหลือเกินว่ากิจกรรมนี้จะเป็นงานสำคัญที่เป็นเอกลักษณ์ของโคราชเขตสี่ถ้าใครพูดถึงเขตสี่จะต้องนึกถึง กิจกรรมสำคัญในวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้และก็ขอให้ทุกท่านได้ให้ความร่วมมือสนับสนุนให้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับ นักเรียนที่จะเข้ารับเหรียญรางวัลในครั้งนี้ ก็ต้องชื่นชมความสามารถของนักเรียนทุกคน ชื่นชมคุณครูทุกท่านที่ได้มุ่งมั่นพัฒนา นักเรียนให้มีความพร้อมในการ เข้าทดสอบแข่งขันจนได้ผ่านเกณฑ์การประเมินซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ทราบมาก็คือนักเรียนต้องใช้ความรู้ความสามารถเป็นอย่างยิ่งแล้วก็เป็นข้อทดสอบที่ยากมากเพราะว่าเป็นการสอบศักยภาพไม่ใช่ข้อสอบธรรมดาทั่วไปเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณครูนะครับที่มีความสำเร็จในการพัฒนานักเรียน ให้นักเรียนที่ได้รับเหรียญรางวัลในครั้งนี้ นำความรู้ ที่ได้ฝึกฝนมาจนได้ผ่านการทดสอบได้รับรางวัลในวันนี้นำไปเป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อคุณครูเองก็นำไปเป็นพื้นฐานในการพัฒนานักเรียนให้มีความพร้อมยิ่งยิ่งขึ้นไปในโอกาสหน้าด้วยก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับต้องขอบคุณท่านผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านเลย ที่ท่านได้ส่งเสริมให้คุณครูให้นักเรียนในโรงเรียนของท่านเองนั้น ได้ประสบผลสำเร็จ อันนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันขอบคุณนะครับผู้ที่ให้การสนับสนุนในการดำเนินการในครั้งนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสหน้าต่อไปเราก็คงจะได้มาร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้เป็นกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติคนสำคัญของเราก็คือนักเรียนอันนี้ก็ต้องชื่นชมไปด้วยโอกาสนี้นะครับ ก็อำนวยพรให้การจัดกิจกรรมวันนี้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการวันนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วนะครับผมขอเปิด กิจกรรมพิธีมอบรางวัล แข่งขัน ศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ณ บัดนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับ
ครับณตอนนี้นะครับเราก็ลงมาจากหอประชุมแล้วนะครับเพื่อ
ใช่ค่ะ
ลงมาสัมภาษณ์หาเด็กเก่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่กันครับ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้เราหาได้หรือยัง
นั่นน่ะสิครับ
ได้แล้วค่ะเราหาแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับคนเก่งของเราเลยค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่ออะไรครับ
อ่ะขออนุญาตนะคะ แนะนำตัวให้ผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอนุสิกปัญญาดีนะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบ้านหมู่สีครับผม
ค่ะ โอ้โห เห็นห้อยเหรียญขนาดนี้ได้รางวัลอะไรมาบ้างคะเนี่ย
ครับก็ได้วิชาภาษาไทยแล้วก็คณิตศาสตร์ครับ
โอ้โห ก็ถือว่าเก่งแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ แล้วมีเวลาอ่าเตรียมตัวยังไงเหรอคะ ถึงได้เหรียญอันนี้มาคะ
ครับก็ ครับอย่างแรกเลยคือ ได้จากกำลังใจคนรอบข้างครับผมแล้วก็มีการเตรียมตัวโดยการอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนที่ ได้เรียนจากทางโรงเรียนครับแล้วก็ มาอ่านเพิ่มเติมทำฝึกทำข้อสอบในเน็ตด้วยครับผม
ค่ะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ ต้องขอบขอบคุณนะคะที่มาร่วมรายการกับพวกเราค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็เจอเด็กเก่งของเราอีกแล้วนะครับต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์ดีกว่าครับว่าเขาชื่ออะไรนะครับแล้วมาจากโรงเรียนที่ไหนครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ มาจากโรงเรียนอะไรครับ
ชื่อเด็กหญิงกวินตาอัตโยโคค่ะ
จากโรงเรียนอะไรครับ
จากโรงเรียนบ้านบูใหญ่ค่ะ
แล้ววันนี้นี่รับเหรียญอะไรครับเนี่ย
ได้รับเหรียญเงินค่ะ
วิชาอะไรครับ
วิชาภาษาไทยค่ะ
ต้องถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วมีวิธีปฏิบัติตัวเองยังไงคะ ถึงทำให้ได้เหรียญอันนี้มาคะ
มีคุณครูติวให้ค่ะ
ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วหนังสือหรือว่าอะไรได้อ่านก่อนเข้าสอบไหมคะ
อ่านค่ะ
โอ้โห ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะค่ะแล้วต่อไปเราจะมาสัมภาษณ์คุณครูบ้างค่ะ
มีการเตรียมตัวที่ดีนะครับ ใช่แล้วครับ คุณครูดีกว่าครับว่ามีการฝึกสอนนักเรียนตัวเองยังไงครับ ถึงทำให้นักเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จในวันนี้ครับขออนุญาตสอบถามชื่อนะครับ
ค่ะชื่อนางสาวสุภาพรจันทนุกูลค่ะ คุณครูโรงเรียนบ้านบุใหญ่สำหรับการเตรียมเด็กนะคะในการเข้าสอบศักยภาพนะคะทีนี้ก็คุณครูก็ได้ติวให้ค่ะมีข้อสอบมาให้ทำนะคะข้อสอบโอเน็ตย้อนหลังบ้างหรือคุณครูก็สืบค้นแล้วก็ได้ทำข้อสอบขึ้นมาเองให้ตรงตามตัวชี้วัดนะคะโอเน็ตแล้วก็จะใช้ติวเวลาหลังเลิกเรียนบ้างนะคะวันไหนที่คุณครูยุ่งมากก็อาจจะจะจะไม่ได้ติวให้แต่ส่วนมากก็จะติวติวให้เขาแล้วก็ในส่วนตัวเด็กเขามีความสามารถแล้วก็ชอบในวิชาภาษาไทยอยู่แล้วเราก็ส่งเสริมเด็กเด็กจะถนัดวิชาไหนแล้วก็ส่งเสริมแต่ทุกวิชาก็ไม่ใช่ว่าไม่ส่งเสริมนะคะส่งเสริมแต่น้องจะมีความถนัดในในด้านของวิชาภาษาไทยมากเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถ้างั้นเรามาถามคุณครูท่านนี้บ้างค่ะ ขออนุญาตแนะนำชื่อแล้วก็โรงเรียนค่ะ
ครับผมก็ชื่อคุณครูสราวุธเกิดกลางนะครับสอนวิชาคณิตศาสตร์ครับอยู่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองตะคองสี่ครับก็สำหรับวิธีการที่ทำให้เด็กได้เหรียญรางวัลในวันนี้นะครับก็อย่างแรกเลยคือการที่สอนอย่างเต็มที่แล้วก็เราเข้าสอนตรงเวลาแล้วก็สอนครบเนื้อหานะครับทุกตัวชี้วัดครับเพื่อให้เด็กเขาได้มีพัฒนาการที่ดีแล้วก็เรียนรู้ในทุกทุกอย่างครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยเด็กมีความตั้งใจครับตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ทำให้เขาได้รางวัลในวันนี้ครับครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับต้องขอขอบคุณนะครับที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้ครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตสอบถามชื่อนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าผอ.พงษ์รัตดาคมพยัคฆ์ค่ะ
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนบ้านโป่งตาลองค่ะ
ครับวันนี้นะครับผอเนี่ยมีนโยบายส่งเสริมอย่างไรครับที่ทำให้นักเรียนในการปกครองของผอเนี่ยครับมีความประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับเหรียญในวันนี้ครับ
อ๋อ นโยบายก็คือเราเราต้องเข้าถึงคุณครูก่อนให้คุณครูมีมี มีจิตสำนึกแล้วก็สร้างความตระหนักให้คุณครูเพื่อที่จะพัฒนาผู้เรียนแล้วก็ให้ขวัญกำลังใจคุณครูแล้วก็ให้ขวัญกำลังใจนักเรียนมีการ สอนซ่อมเสริมนะคะหลังเลิกเรียนแล้วก็ระหว่างเรียนแล้วก็มีการให้เด็กได้ฝึก ได้ทำข้อสอบ
ค่ะ
ค่ะ เพื่อเพื่อให้เด็กได้ฝึกฝนแล้วก็ได้ คุ้นเคยกับข้อสอบของศักยภาพนะคะทั้งคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาไทยพอดีบังเอิญว่าที่โรงเรียนเรามีคุณครูคณิตศาสตร์ด้วยนะก็เต็มที่กับเรื่องนี้แล้วก็เราก็มีให้นักเรียนได้ท่องสูตรคูณระดับห้องเรียนนะแล้วก็ เพื่อเป็นพื้นฐานในการที่จะคิดคำนวณ เพื่อที่จะสอบศักยภาพต่อไป
ค่ะ
แล้ววันนี้โรงเรียนของท่านผอได้รางวัลเยอะไหมครับ
ได้ทั้งหมดสองเหรียญเงินแล้วก็ สิบสี่เหรียญทองแดง
โหก็ถือเยอะมากๆเลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณท่านผอนะครับที่วันนี้ได้มาให้เกียรติร่วมรายการของเรานะครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับ
ดีค่ะ
นะครับขออนุญาตสอบถามชื่อนะครับว่าชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผมคุณครูไตรรงค์ชาติวงศ์ครับ
คุณครูสายทิพย์ค่ะ
คุณครูประภัสสรค่ะ คุณครูพิญญดาค่ะ
คุณครูชาญชัยครับ
ค่ะพวกเรานะคะอยากทราบว่าคุณครูทุกท่านนะคะมีนโยบายยังไงคะที่ทำให้เด็กนักเรียนนะคะได้เหรียญในวันนี้ค่ะ
อย่างเช่นในโรงเรียนของเราก็จะมีเวลาที่ให้เด็กเขาได้ติวพิเศษเพื่อที่จะให้น้องๆเขาได้มีความรู้แล้วก็คุ้นเคยกับข้อสอบต่างๆนะฮะอาจจะเป็นหลังเลิกเรียนหรือว่าในเวลาเที่ยงนะแล้วก็คุณครูแต่ละท่านแต่ละวิชาก็จะให้ความรู้ให้ข้อมูลอย่างเต็มที่เลยนะครับ
วันนี้ได้เหรียญกันเยอะไหมครับได้ได้ประมาณกี่เหรียญครับ
วันนี้ป สาม ได้สิบเหรียญครับ
ปปหกได้ทั้งหมด ยี่สิบ ยี่สิบเก้าไอ้เมื่อกี้สิบเมื่อกี้เท่าไหร่นะสิบเหรียญอ๋อยี่สิบเก้าเหรียญค่ะทั้งหมดเราของวชิราเราทั้งหมดสามสิบเก้าเหรียญนะคะ เบ็ดเสร็จทั้งหมดนะคะสามสิบเก้าเหรียญค่ะ
ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ
ก็เยอะมากเลยนะครับคุณครูทุกท่านเนี่ยมีความรู้สึกภูมิใจแล้วก็ยินดีกับเด็กไหมครับที่วันนี้คุณครูทำให้เด็กเนี่ยประสบความสำเร็จในการได้รับเหรียญในวันนี้ครับ
ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจครับ เพราะว่าสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เปิดเทอมครับ จนประสบความสำเร็จวันนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากครับ
ก็ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับที่ร่วมรายการของเราในวันนี้ครับขอบคุณคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กับคุณครูสุดสวยทั้งสองท่าน เดี๋ยวจะให้พวกท่านนะคะ แนะนำชื่อกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ชื่อคุณครูสาวิตรีเทศจันทึกนะคะ มาจากโรงเรียนนิคมสร้างตนเองลำตะคองสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูสุนาสาแก้วนะคะ มาจากโรงเรียนนิคมสร้างตนเองลำตะคองสี่ค่ะ สำหรับโรงเรียนของเรานะคะการได้รับเหรียญครั้งนี้ได้ทั้งหมด สามสิบเจ็ด เหรียญค่ะ
โอ้โห
อย่างคุณครูเนี่ย
เยอะมากเลยค่ะ
ครูตองนะคะก็คือรับผิดชอบสาระวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถทำได้หนึ่งเหรียญทองแล้วก็หนึ่งเหรียญเงินแล้วก็สี่เหรียญทองแดงค่ะ
หืม ค่ะ
นโยบายการสอนของเรานะคะคือเราก็สอนตามหลักสูตรนะคะแล้วก็ตัวชี้วัดและอย่างหนึ่งที่เด็กนักเรียนได้ก็คือเราติวโอเน็ตค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเน็ตนี่เป็นตัวสำคัญเลยค่ะที่ทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้ติวตลอดเรียนตลอดนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กเขามีความตั้งใจค่ะมีความตั้งใจขยันทำแบบฝึกหัดแล้วก็ทบทวนตัวเองอยู่เสมอค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะที่ทำให้โรงเรียนของเรามีศักยภาพด้านนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่นักเรียนโรงเรียนของคุณครูนะคะ ได้เหรียญในครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกว่าปีนี้เกินความคาดหมายมากเลยค่ะเราสามารถคว้าได้สองเหรียญทองนะคะแล้วก็สามสิบเจ็ดแต่ละปีเราไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ปีนี้เราดีใจมากเลยค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณผอ.โชติกาพิญโยค่ะที่สนับสนุนในเรื่องนี้ค่ะท่านไม่เคยทอดทิ้งแล้วว่าอะไรเลยส่งเสริมทั้งขนมทั้งเวลาต่างๆค่ะให้กับครูและก็นักเรียนค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ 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 พวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ คุณครูทั้งสองท่านที่มาร่วมถ่ายรายการกับพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอชื่อแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางศักดิ์ธร จ่าพิมายผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีนะคะ วันนี้มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย ที่ได้มีโอกาสพานักเรียนมาร่วมกิจกรรมสำคัญสำคัญของสำนักงานสำนักงานเขตของเรา ในกิจกรรม ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพนักเรียนเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทุกโรงเรียนรอคอยต้องใช้คำนี้นะทุกโรงเรียนรอคอยเลยเพราะว่าเด็กๆเองถึงแม้ว่าในช่วงสถานการณ์โควิดเขาจะไม่ค่อยได้เรียนอย่างเต็มที่แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องเอ่ออยากมาร่วมกิจกรรมคือในเรื่องของกิจกรรมพัฒนาศักยภาพเนื่องจากแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการให้ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่เป็นเด็กเก่งเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องขอบคุณไปยังสำนักงานเขตพื้นที่ที่ได้ยังคงจัดกิจกรรมสำคัญตรงนี้เอาไว้เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นทำให้แต่ละโรงเรียนเนี่ยเรียนไม่เต็มที่แต่ในเชิงของนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่บอกว่า โรงเรียนหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ เมื่อหยุดไม่ได้โรงเรียนก็จะต้องเหมือนกับดำเนินการหรือนำหลักคิดของท่านผู้อำนวยการเขตของเรานะคะ นั่นก็คือ Give and Safety All ยังไงก็ตามเด็กต้องได้รับการเรียนรู้ ยังไงก็ตามเด็กต้องได้รับการพัฒนา และอย่างไรก็ตามเด็กก็จะต้องได้รับการส่งเสริมนะคะ เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่าจำนวน เหรียญของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนอาจจะลดน้อยลงไปบ้าง แต่ในขณะเดียวกัน โรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็ภาคภูมิใจ กับความใส่ใจ ของคุณครูที่ยังคงฝึกซ้อม ใส่ใจกับ นักเรียนนะคะ นักเรียนที่ยังมีความมานะอุตสาหะมีความภาคเพียรซึ่งถือว่าต้องใช้ความภาคเพียรมากกว่าเก่า นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสำคัญที่โรงเรียนเองก็รอคอยนะคะ ว่าเมื่อไหร่เขตจะจัดขณะเดียวกันทางเขตเองก็ส่งเสริมโดยการนำของท่านดำเนินเพียรค้าทำให้โรงเรียนนั้นมีกำลังใจ ที่จะส่งเสริมพัฒนาการเด็กอย่างเต็มความสามารถนะคะ อย่างเต็มที่คุณครูเองก็เต็มที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาเองก็ส่งเสริมอย่างเต็มที่เช่นกัน ก็ต้องขอบคุณทางสำนักงานเขตพื้นที่จริงๆนะคะ ที่ มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้กับเด็กแล้วคิดว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้จะได้พัฒนาเด็กๆตลอดไป ทั้งสองคนมีความรู้สึกเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันใช่ไหมลูกว่ากิจกรรมนี้ดีจริงๆ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เรารอคอยใช่ไหมคะ อย่างน้อยๆอัดฉีดไปเท่าไหร่ล่ะ ใช่ไหมอัดฉีดไปเยอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในนามของโรงเรียนเนี่ย ขอขอบคุณไปยังท่านผู้อำนวยการเขตนะคะขอบคุณไปยังกลุ่มงานศึกษานิเทศนะคะ ซึ่งให้ความอนุเคราะห์แล้วก็ดำเนินการจัดการกิจกรรมตรงนี้โดยไม่ได้เลิกกิจกรรมตรงนี้ไป เพื่อให้พวกเราทุกคนได้มาชื่นชมยินดี แล้วก็มีความสุขกับวันรับเหรียญวันนี้เช่นกันนะคะค่ะ ค่ะ
ต้องขอบคุณนะครับท่านผอสาธิตเอทากามานะครับที่ร่วมรายการกับเราวันนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ถัดมานะครับเราก็จะมา ในรายละเอียดนะครับพบปะกับท่านดำเนินเพียรค้านะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ครับสวัสดีครับ
ก็ บรรยากาศภายในงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศวันนี้มัน ถือว่าเป็นบรรยากาศภาคภูมิใจของพวกเราชาวเขตสี่นะครับโดยเฉพาะความภาคภูมิใจของนักเรียนทุกคนที่ทำสำเร็จ แล้วก็แสดงนะครับถือโอกาสตรงนี้เลยเป็นบรรยากาศที่เป็นความภูมิใจ เป็นบรรยากาศของความภูมิใจเป็นบรรยากาศของคนที่ มุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาระบบการศึกษาเป็นบรรยากาศของวันที่ส่งมาที่จังหวัดเขตสี่ซึ่งโอกาสตรงนี้จะเป็นพลังในการพัฒนา แล้วก็ ก็เป็นที่ที่พวกเรานั้นภาคภูมิใจเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้โอกาสต่อไปด้วย
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยครับ ทางอ่านโยบายในการส่งเสริมการจัดงานอย่างไรบ้างครับ
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ในในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เราให้ความสำคัญในส่วนของการพัฒนานักเรียนตามจุดเน้นโดยเฉพาะในเรื่องของคุณภาพการศึกษาที่จะต้องอ่านออกเขียนได้ ในส่วนของการที่ต้องคิดเลขเป็นคิดวิเคราะห์เป็นในส่วนของการที่จะใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากิจกรรมในวันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราพัฒนานักเรียนศักยภาพเพื่อที่จะตอบจุดเน้นต่างๆส่วนในปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นโอกาสต่อไปด้วยว่า ฐานของการดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ก็จะเป็นฐานสำคัญเป็นพื้นฐานในการที่จะพัฒนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยโอกาสต่อๆไปนะครับเขตพื้นที่เองก็มีแนวคิดที่จะ สร้างเวทีการแข่งขันศักยภาพนักเรียนนี้นอกจากทางวิชาการแล้ว เรายังจะส่งเสริมในเรื่องของนักเรียนที่มีทักษะสมรรถนะสำคัญที่สอดคล้องกับหลักสูตรเช่นเด็กที่เก่งทักษะชีวิตเด็กที่เก่งทักษะเกี่ยวกับเทคโนโลยีเด็กที่เก่งเกี่ยวกับทักษะการสื่อสารต่างๆก็จะได้มีเวทีให้กับนักเรียนเหล่านี้ได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็จะนำไปสู่การเตรียมครูเราให้มีความพร้อมในการพัฒนากระบวนการเรียนการสอนเมื่อสุดท้ายเราก็จะสามารถพัฒนานักเรียนได้สอดคล้องกับหลักสูตรสอดคล้องนโยบายจุดเน้นของสพฐและของกระทรวงศึกษาธิการในโอกาสต่อไปด้วย
ค่ะแล้วในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะมีการจัดกิจกรรมแข่งขันศักยภาพนักเรียน อ่า อ่ากิจกรรมนี้ค่ะ ต่อไปไหมคะ
เอา ครับอันนี้ต้องยืนยันเลยนะครับว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เขตพื้นที่จะให้เป็นกิจกรรมหลักในการส่งเสริมนักเรียนเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีการศึกษาที่จะถึงนี้ ก็จะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยทั้งนี้ผมเชื่อว่าความร่วมมือของทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่เองโรงเรียนเองคุณครูเองหรือแม้แต่ผู้ปกครองให้การสนับสนุนเนี่ยเรามั่นใจว่ากิจกรรมนี้เราจะดำเนินการได้อย่างแน่นอนแล้วก็จะต่อเนื่องไปนะครับอย่างที่นำเรียนเมื่อกี้แล้วว่าโอกาสหน้าอันนี้เป็นฐานในเรื่องการดำเนินการอาจจะมีการต่อยอดไปถึง ศักยภาพด้านอื่นๆของนักเรียนด้วยก็จะเป็นเวทีใหม่ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจได้ว่ากิจกรรมที่เราดำเนินการนี้ในโอกาสต่อไปมันจะเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของนครราชสีมาเขตสี่ที่ทุกคนทุกส่วนก็จะได้รับรู้ภาคภูมิใจด้วยกัน
ต้องขอบคุณนะครับ ผู้อำนวยการมากๆเลยนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ครับที่ได้ให้เกียรติมาทำร่วมรายการในวันนี้ครับขอบคุณมากๆ
ครับ
ด้วยเกียรติของครูแห่งเมืองโคราชา แผ่นดินแม่ยาที่กว้างไกลใหญ่โต ได้รับมอบหมายให้ดูแลลูกหลานยาโม ให้เขาเติบโต ให้เขาปราดเปรื่องเป็นพลเมืองที่ดีของไทย เส้นรักษาภาระที่ต้องทำให้เสร็จ มาตรฐานโอเน็ตที่ต้องทำให้
แข่งขันศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ขอเชิญท่านแนะนำตัวหน่อยครับ
บรรยากาศภายในงานวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
วันนี้โรงเรียนของท่านผอครับได้รับรางวัลทั้งหมดกี่เหรียญครับคุยกับรายการของเราในวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ พักชมบรรยากาศภายในงานสักครู่เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ จะมาพบกับพวกเราสองคนค่ะ
กินข้าวนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ้างเป็น เป็นเรื่องไม้บ้างอะไรบ้างทีนี้ เอ่อ ไม้เนี่ยเราต้องมาแก้กันเพราะไม้ที่สำคัญ มันดังแค่ตัวเดียวเนาะมันดังตัวเดียว แต่ว่าถ้าเกิด อีกตัวหนึ่งที่ใช้เนี่ย ก็เลยว่าเดี๋ยวเอาชุดหนึ่งมาลองไม้ ถอยมานิดนึงให้มันเห็นกรอบขึ้นมาหน่อยนึงเออให้มันเห็นกรอบขึ้นมาหน่อยนึงเลยหัวขึ้นไปหน่อยนึงเนี่ยเออ